เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ปล่อยโคนกปลาและเต่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิตโดยกรมปศุสัตว์ได้ถวายโค แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร จำนวนสองตัวสำหรับปล่อย ซึ่งจะมอบให้กับนายอนุชิตสนั่นน้ำหนัก เกษตรกรตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อนำไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ถวายนกปรอดหัวโขนสำหรับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว จากนั้นผู้แทนพระองค์ได้ปล่อยปลาส่วนพระองค์ลงในแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วยปลาช่อน ยี่สิบเอ็ด ตัว โดยเต่าส่วนพระองค์ ยี่สิบเอ็ด ตัวจะเชิญไปปล่อยในที่ที่เหมาะสมต่อไป พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ได้ปล่อยปลาที่กรมประมงจัดถวายลงในแม่น้ำเจ้าพระยา รวมจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น ตัว ประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระบอก ปลาโพง ปลาเทโพ และปลากระโห้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทย